ตัวอะไรอะ ตัวอะไร Yes
Still and silent.
ผสมแบบร่วนๆครับ ไม่เปียกมากไม่แห้งเกินไปไม่เปียกเกินไปฮะร่วนๆพอหมาดๆครับผม แล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้เซ็ตตัวสัก10 นาที
Out of the dark, take to the sky, chasing the stars, all that we said.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอไทรน้อยครับผมเป็น หมายคลองพระพิมลครับจังหวัดนนทบุรีครับผมไม่รู้ว่า จะได้ผลเป็นยังไงนะฮะสำหรับวันนี้เราก็จะมาตก ในระยะ36ก่อนครับตกแบบบาลานซ์นะครับเหยื่อที่จะใช้ก็นี่ฮะสุมหัวตัวนี้ แล้วก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวกลับบ้านกันไหมตอนนี้ก็จัดของเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับเดี๋ยวไปเริ่มลงมือตกกันเลยครับผม ลุ้นไปพร้อมกันฮะว่าวันนี้เราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่ากับหมายนี้นะครับกับเหยื่อสุมหัว <laughs> โอเคครับไปลุยกันเลย มาแล้วครับ <laughs> ตะเพียนทองมาแล้วหนึ่งตัวสวยเลย โอ้ไซส์ใหญ่อยู่ไซส์ใหญ่อยู่ เป็นนิมิตหมายที่ดีครับผม สวยเลยครับตะเพียนทองอีกแล้ว โอ้โห ช็อกเกอร์มาแล้วครับ น้ำเริ่มไหลแรงกันแล้วฮะ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นตกไม้ตายแล้วครับเพราะว่าน้ำเริ่มไหล ทุ่นตั้งโยนตรงนี้ไหลไปนู่นแล้ว ครับโอ้ยตะเพียนไซส์สวยมาหนึ่งตัวครับ กำลังสนุกเลย น้ำไหล เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไม้ตายครับ ขอชั่งตะกั่วแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ <laughs> ซ็อกเกอร์ หนึ่งตัว หมายเนี้ยเรารู้ว่ามันมีตัวแล้วล่ะครับแล้วทีเนี้ย เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้ โทรฟี่กันไหมดีกว่านะฮะเพราะว่ามันไม่แห้วแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันฮะ นี่ครับเฮ้มาแล้วตะเพียนสวยๆ หนึ่งตัวตะเพียนสวยๆ มาแล้วครับหนึ่งตัวตะเพียนทอง ไซส์สวยๆไซส์สวยๆเลย <laughs> กินตอนสวะวิ่งผ่านพอดี <laughs> ตอนสวะลอยผ่านมันกินพอดี <laughs> ต้องวัดเบี่ยงออกครับ เสียวปลายคัน นี่ครับ ตะเพียนสวยๆหนึ่งตัวตะตัว ตัวอะไร โอ้โห ตัวอะไร วิ่งแรงมาก โอ้โหไซส์เบลอเลย วิ่งปรูดปราดปรูดปราดตัวนี้ นี่ครับตะเพียนทองไซส์นี้ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย <laughs> ไซส์ใหญ่เลยนะ โดดออกไปอีก เอ้า <laughs> มีกระโดดออกไป นี่ครับปลาตะเพียนไซส์สวยอีกหนึ่งตัวแล้ว ตอนนี้ก็ 11:30 ครับ เริ่มหิวข้าวละ เดี๋ยวเราจะ เดินไปหาอะไรกินกัน ร้านค้าแถวๆนี้ นี่ครับบรรยากาศหมายก็ ประมาณนี้ฮะ แดดเพิ่งจะเริ่มแดดเริ่มจะ ไม่ค่อยมีละเริ่ม แดดร่มลมตกครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปหาของกินกัน นะครับ <laughs> กะเพราหมูสับไข่ดาว ได้มาแล้ว กินข้าวกันครับ
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
<laughs> นี่ครับโอ้โหตะเพียนไซส์สวยหนึ่งตัวโอ้โหมาละเริ่มใหญ่ละเริ่มใหญ่ละ โอเคดูกันต่อครับ ครับ ตะเพียนทองครับใสสวยเลย ปลาตะเพียนครับสวยๆเลยตัวนี้
อ๋อปลาตะเพียนปลาอะไร
ปลาตะเพียนครับ
อ๋อตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
ครับผม ปลาตะเพียนครับโอ้โหไซส์สวยๆ ตัวอะไรอะ ตัวอะไร โอ้โห ลมบอด ลมบอดแล้ว ยี่สกครับยี่สกใหญ่ Yes.
โอ้โห นี่ครับมาแล้วยี่สก สวยเลย สำเร็จครับสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว <laughs> สุดยอดสุดยอด สบายใจ <laughs> ปลาตะเพียนครับสวยๆหนึ่งตัว <laughs> หมดแล้วหนึ่งถุง นี่ครับ <laughs> ตะเพียนสวยๆอีกแล้วหนึ่งตัว นี่สวยเลย ปลาตะเพียนครับ สวยๆ <laughs> เมื่อกี้ ปิดเครื่องชาร์จแบตครับ โอ้ไม่เห็นจังหวะวัดเลย ปลาพรม ตัวเบลเลอร์เลย นี่ครับ โอ้ปลาพรมตัวเบลเลอร์เลยฮะ สวยเลยตัวนี้ <laughs> เสียดายไม่ได้จังหวะวัด ชาร์จแบตอยู่ ครับ ตะเพียนสวยๆอีกหนึ่งตัวโอ้ย ครับ <laughs> ก่อนจากก็ยังมีอีกหนึ่งตัว ครับตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันละครับเรามาดูปลาที่ได้กันวันนี้ฮะว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน นี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ครับ ก็ เยอะพอสมควรฮะ มีไซส์ใหญ่อยู่2ตัวมี ปลายี่สกใหญ่กับปลาพรมปลาพรมไม่ได้ถ่ายไว้ฮะ มัวชาร์จแบตนี่ปลาพรมไซส์เบ้อเร่อเลย แล้วก็ยี่สกไซส์สวยเลย1ตัว ครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ คัดเอาปลาที่ตัวเล็กๆปล่อยกลับไปครับเพราะว่ามันได้ตัวใหญ่เยอะพอสมควรครับผมก็เอาเฉพาะตัวที่พอทำกับข้าวกลับไปกินแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากัน นี่เราได้ปลายี่สกตัวใหญ่ครับ1ตัว ยี่สกใหญ่ สวยๆเลย ครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจอยากจะลองเอาเหยื่อสุมหัวไปใช้ดูก็ทักเฟซทักไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยครับผมและใครที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า กับผู้ชายมองทุ่นครับสวัสดีครับ